เช้านี้แม่ก็ตัดชะอมอีกแล้วครับ มีออเดอร์จาก ลูกค้าแถวบ้านมาอีกแล้ว เมื่อวานผมก็ มาถางหญ้าถางอะไรแถวนี้แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไป เอาใบที่มันแก่ๆออก เหลือยอดยอด ถางป่าถางถางหญ้าออก เวลาแม่แกมาตัดแกก็จะได้ตัดแบบสบายสบาย ยอดงามๆเลยอวบๆ นะครับ ได้เยอะเลยวันนี้ ประมาณเท่าไหร่แม่ได้
ลูกต้องใส่กำก่อน โลสองโลเลยนะงามนะ
ต้องไป แม่ต้องไปทำเป็นกำ
ใส่
กำกำกำละสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ เดี๋ยวแม่เอาเข้าบ้าน ช่วงนี้อยู่ห่างกันก่อน <laughs> โควิดสิบเก้าต้องอยู่ห่างกัน ผมก็อยู่สวน เดี๋ยวแม่เขาไปทำกรรมทำอะไร ที่บ้าน
ทุกวันได้สองตะกร้าดิ
วันนี้ได้ตะกร้าเดียว
วัน อืมตะกร้า
ทุกทีได้สองตะกร้า เพราะว่าผมมาอยู่สองสามวันผมก็ตัดกินเรื่อย โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารเช้ากันครับวันนี้ ไปดูว่ามีอะไรทำอะไรกินกัน
ทุกอะไร
กินข้างเหนือน่ะมันก็เทือนไปมันมอง
โอ้โห วันนี้ได้ปลาครับ นี่
รถเขาวิ่งไหมเรา
สาวๆขึ้นมาดิ
สองแถววิ่งนี่
อืมจ้ะ เอาไปถอยอีกไหมพอยัง
โอ้
อืมปลาเนื้ออ่อนไปให้ยายต้ม อืมนี่จ้ะสดๆเลยจ้ะ มาจากแม่น้ำมูลได้จ้ะนี่
โอ้ย โอ้ยายหนึ่งเหลือเอ้ยอยู่ในถุงปลาเก็บใส่ใบใหม่
อืมนี่จ้ะ สดๆเลยนี่นี่ปลาหน่อย อืม
โอ้โห
ให้แม่กลับบ้านเนาะ
เดี๋ยวตากายกูเลยไม่มีฉากมีฉวยเลยเนี่ย
เกได้ไหมลูกชิ้นปลากายเก
วันนี้ได้หน่อย
โอ้โห
เพราะมาอยู่ตัดกินกันทุกวัน
เดิน โอ้โหสิบบาท กำสิบ
กำละสิบบาทครับ
ยี่สิบสามสิบ
แม่บอกเศรษฐกิจแบบนี้ กำละสิบบาท
โอ้
สิบบาทสิบบาทจ้า โอ้
ก็ให้คนบ้านเอง
สิบบาท
มีคนจองอย่างนี้หรือว่าต้องแบบไปนี่ครับ
นี่
เอาไปนี่ก็เดี๋ยวเขาก็เอา
อืม
ขายดีจ้ะ
อืม
สดๆเลยจ้ะปลอดสารจ้า
วันนี้เงินมาถึงสวนแต่เช้า
ได้มั้งจัก จักโลจักโกงอะน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทุกวันได้สิบกว่ากอง
เจ็ดสิบ
วันในวันละร้อยยี่สิบ
แปดเก้าสิบน่าจะได้สิบไหม
แปด สิบได้ไหม
เก้า
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
เก้า
สิบจ้ะ
สิบ
สิบก็ไปตัดไม่แจ็คสันไปออก
ให้ไปตัด
มันมี ได้ยกสิบกรัมออกไหม
สิบกรัมกรัมละสิบบาทก็ร้อยหนึ่ง วันนี้
ได้จ้ะ
เงินเข้าหนึ่งร้อยบาท
ตัดที่เกี่ยวไว้แม่
ไม่ต้องมาก็ตัด นี่ก็ไม่ต้องตัดดอกออกเลยพ่อพ่อไม่ต้องไปตัดดอกอือเก็บตะไคร้ไปซะ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวเฉลี่ย
พออยู่หรอก
นู่นมาฟัง
อันไหนมันเยอะก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปใส่ไป
เออได้จ้ะ
ใส่ถุงไป ถุงละสิบบาทสิบบาท สดสดโอ้โห อ่อนๆเนาะโอ้โหใครเนี่ยกำนี้ก็เยอะนะแม่เฉลี่ยไปใส่อันไหนบ้าง
แค่นี้พอดีเลย
อืมสดๆจ้ะไปทอดชะอมทอดไข่จ้า
ไปลวกจิ้มน้ำพริก
ลวกจิ้มน้ำพริก
สนใจก็สั่งได้นะครับบ้านแม่คมขำ
อือหือ
งาม
กรุงเทพไม่ได้จ้ะสิบบาทจ้ะ
เนาะกรุงเทพนี่ยิ่งทุกวันนี้อะไรมันยิ่งขึ้นราคานะช่วงช่วงนี้
<laughs> ไม่ได้ดอก นี่กรุงเทพประมาณนี้ อืมสิบบาทสาวโคราชไปซื้อมาแล้ว
เนาะ
แค่นี้ อย่างว่าแล้วกรุงเทพก็บ้านเองเนาะ
เขาไปทำกรรมอย่างว่า
ใช่
กรรมหนึ่งเขาไปทำเป็นสามสิบสามสิบบาทได้
สามสิบบาท ใช่
กำนั้นก็ใหญ่
ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะเอาเนาะ
โอ้โห จริงๆต้องชั่งเลยนะ
อืม
สองขีดสองขีดอะไรเงี้ย
ซื้อแต่สั่ง สองขีดสิบบาทสองขีดสิบบาท
แต่บ้านเราก็กะกะเอา
อือหือ
เนี่ยลองกินที่สีกำ
ฮะ
เนี่ยลองไปกินที่สีกำ ที่เราไปขายตะบ้านนี่น้อยก่อน
อ๋อ
สองที่เลย
เช้านี้แม่ก็ตัดชมอีกแล้วครับมีออเดอร์จาก ลูกค้าแถวบ้านมาอีกแล้ว เมื่อวานผมก็ มาถางหญ้าถางอะไรแถวนี้แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไป เอาใบที่มันแก่ๆออก ให้เหลือยอดยอด ทางป่าทางถางหญ้าออกเวลาแม่แกมาตัดแกก็จะได้ตัดแบบสบายสบาย ยอดงามๆเลยอวบๆ นะครับ ได้เยอะเลยวันนี้ ประมาณเท่าไหร่แม่ได้
ต้องใส่กำก่อน โลสองโลเลยนะงามนะ
ต้องไป แม่ต้องไปทำเป็นกำ
อืมใส่
กำกำกำละสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ เดี๋ยวแม่เอาเข้าบ้าน ช่วงนี้อยู่ห่างกันก่อน โควิดสิบเก้าต้องอยู่ห่างกัน ผมก็อยู่สวน เดี๋ยวแม่เขาไปทำกรรมทำอะไร ที่บ้าน
ทุกวันได้สองตะกร้าดิ
วันนี้ได้ตะกร้าเดียว
วัน อืมตะกร้า
ทุกทีได้สองตะกร้าเพราะว่าผมมาอยู่สองสามวันผมก็ตัดกินเลย โอเคเดี๋ยวไปทำอาหารเช้ากันครับวันนี้ไปดูว่ามีอะไรทำอะไรกินกัน
ทุกอะไร
กินข้างเหนือน่ะมันก็เทือนไปมันมอง
โอ้โห วันนี้ได้ปลาครับ
รถเขาวิ่งไหมเรา
สาวๆขึ้นมาดิ
สองแถววิ่งนี่
อืมจ้ะ เอาไปถอยอีกไหมพอยัง
โอ้
อืมปลาเนื้ออ่อนไปให้ยายต้ม อืมนี่จ้ะสดๆเลยจ้ะ มาจากแม่น้ำมูลได้จ้ะนี่
โอ้ย โอ้ใหญ่หนึ่งเหลือเอ้ยอยู่ในถุงปลาเจ็บใส่ใบมัน
อืมนี่จ้ะ สดๆเลยนี่นี่ปลาหน่อย
โอ้โห
ให้แม่กลับบ้านเนาะ
เดี๋ยวตากายกูเลยไม่มีฉากมีฉวยเลยนะ
เจะได้ไหมลูกชิ้นปลากายเก
วันนี้ได้หน่อย
โอ้โห
เพราะมาอยู่ตัดกินกันทุกวัน
เดิน โอ้โหสิบบาท กำสิบ
กำละสิบบาทครับ
ยี่สิบสามสิบ
แม่บอกเศรษฐกิจแบบนี้ กำละสิบบาท
โอ้
สิบบาทสิบบาทจ้า
โอ้
โอ้
ก็ให้คนบ้านเอง
สิบบาท
มีคนจองอย่างนี้หรือว่าต้องแบบไปนี่ครับ
นี่
เอาไปนี่ก็เดี๋ยวเขาก็เอา
อืม
ขายดีจ้ะ
อืม
สดๆเลยจ้ะปลอดสารจ้ะ
วันนี้เงินมาถึงสวนแต่เช้า
ได้มั้งจัก จักโลจักกล่องอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดสิบ
ทุกวันได้สิบกว่ากอง วันในวันละร้อยยี่
แปดเก้าสิบน่าจะได้สิบไหม
แปด สิบได้ไหม
เก้า
ได้สักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
เก้า
สิบจ้ะ
สิบ
สิบก็ไปตัดใหม่จักสันไปออก
ไปไปตัด
มันมีอยู่ ได้ยกสิบกรัมออกไหม
สิบกรัมกำละสิบบาทก็ร้อยหนึ่ง วันนี้
พักไปซะ
เงินเข้าหนึ่งร้อยบาท
ปลาที่เกี่ยวไว้แม่
ไม่ต้องมาก็ตัด นี่ก็ไม่ต้องตัดดอกอ่อนเลยพ่อพ่อไม่ต้องไปตัดดอกอืมเก็บตะไคร้ไปซะ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวเฉลี่ย
พออยู่หรอก
นู่นมาปั๊ม
อันไหนมันเยอะก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปใส่ไป
เออได้จ้ะ
ใส่ถุงไป ถุงละสิบบาทสิบบาท สดสดโอ้โห อ่อนๆเนาะโอ้โหใครเนี่ยกำนี้ก็เยอะนะแม่เฉลี่ยไปใส่อันไหนบ้าง
แค่นั้นแหละพอดีเลย
อืมสดๆจ้ะไปทอดชะอมทอดไข่จ้า
ไปลวกจิ้มน้ำพริก
ลวกจิ้มน้ำพริก
สนใจก็สั่งได้นะครับบ้านแม่คมขำ
อือหือ
งาม
กรุงเทพไม่ได้จ้ะสิบบาทจ้ะ
เนาะ
ไม่ได้ดอก
กรุงเทพนี่ยิ่งทุกวันนี้อะไรมันยิ่งขึ้นราคานะช่วงช่วงนี้
นี่กรุงเทพประมาณนี้ อืมสิบบาทสาวโคราชไปซื้อมาแล้ว
เนาะ
แค่นี้ อย่างว่าแล้วกรุงเทพก็บ้านเองเนาะ
เขาไปทำกรรมอย่างว่า
ใช่
กรรมหนึ่งเขาไปทำเป็นสามสิบสามสิบบาทได้
สามสิบบาท ใช่
กำนั้นก็ใหญ่
ใหญ่เหมือนกัน
ถ้าเอาเนาะ
โอ้โห จริงๆต้องชั่งเลยนะ
อืม
สองขีดสองขีดอะไรเงี้ย
ซื้อแต่สั่ง สองขีดสิบบาทสองขีดสิบบาท
แต่บ้านเราก็กะกะเอา
อือหือ
เนี่ยลองกินที่สีกำ
ฮะ
เนี่ยลองกินที่สีกำ ที่เราไปขายตะบ้านนี่น้อยก่อน
อ๋อ
สองที่เลย
ผมจะมาตัดแต่งกิ่งเอ่อตัดแต่งตัดตัดใบแก่ๆเหลืองๆพวกนี้ให้มัน ให้ให้ออกไป แล้วก็เหลือให้มันแบบเลี้ยงยอดมันเวลายอดมันแตกขึ้นมาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะตัดตัดแต่งกิ่งซึ่งผมก็ทำมาแล้ว ผมทำมาแล้วครึ่ง คือใกล้จะเสร็จแล้วฮะ ครึ่งหนึ่งละ ทำสองคนกับสาวโคราช นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ทำเสร็จแล้วนี่เป็นยังไง โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนี่ยสาวโคราชกำลังตัดแต่งใบแก่ๆ
มาตัด ตัดแบบคันนี้ จักตัดแบบเองก็ไม่มีความรู้เนาะ
เราทำแบบไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์
ค่ะ ใครแบบ
เราเห็นเราเห็นว่ามันรกเราก็ตัดออก <laughs> ไม่รู้มันทำถูกหรือทำผิด
ใครมีความรู้รบกวนแบบ มาส่ง ส่งข้อความมาบอก
เนี่ยฮะ
ไม่มีความรู้จริงๆอยากจะทำตามภาษากันสองคน
คือจริงๆ
ไม่รู้ว่าทำถูกหรือทำผิดจ้ะ
คือเราเห็นว่ามันรกเราก็มาตัดแต่งออกตัดใบแก่ใบอะไรที่มันไอเนี่ยออก เนี่ยพอทำออกมาแล้วมันก็โล่งนะเวลามาตัดยอดตัดอะไรมันก็สะดวกดีแต่ไม่รู้ว่า พอเราตัดใบใบแก่ๆพวกนี้มันทิ้งไปแล้วเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรใบเลี้ยงหรือว่าใบอะไรให้มันยอดมันขึ้นมาหรือเปล่า แต่มันก็โล่งมันก็สะอาดดีบางเนี่ยบางต้นผมก็ทิ้งทิ้งคือมันสะอาดมันโล่ง มันโล่งมันไม่รกแหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเราทำผิดทำถูก นะครับ คือเราไม่มีประสบการณ์ทำเกษตร เกษตรครั้งแรก ที่เราลองลงลงมือทำแต่ว่าก็ คืออาศัยดูใน YouTube ดูช่องคนนั้นคนนี้บ้างที่เขามี ดูประสบการณ์ที่เขาปลูก ที่เขาทำชะอมบ้างดูพริกดูอะไรที่เราทำ ก็ดูดูของพี่ๆใน YouTube บ้างนะฮะ ก็มาปรับปรุงแก้ไขอันไหนที่เรา ของเรามันไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงไป อันไหนไม่ถูกก็ ค่อยว่ากันใหม่ แก้ไขไปเรื่อย เนี่ยฮะ อย่าลืมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยเขยโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีข้อคิดเห็นมีข้อคำแนะนำอะไรก็ เม้นบอกมาผมได้นะครับ
ติชมได้เลยจ้าติได้เลยจ้า
ติชมได้ คือเราเพิ่งทำช่องมา
ครั้งแรก
ทำช่อง YouTube มาก็ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆติดตาม
ชีวิตของพวกเรา
กันหน่อย นี่ฮะคือมันก็รก เนี่ย ใบมันรก ก็เลยอยากจะมาตัดใบตัดกิ่งอะไรมันออกมา หลังจากที่เมื่อเช้านี้ แม่ก็ตัดไป แกตัดไปขายได้ ได้สิบกรัมมั้งขายกรัมละสิบบาท ก็พอได้อยู่ครับ พอได้ค่ากับข้าวค่าขนมให้หลานแกว่างี้ ผมก็จะพยายามทำให้เป็นแบบเกษตรผสมผสานนะครับปลูกหลายๆอย่างรวมๆกัน ไม่ใช่แบบปลูกเชิงเดี่ยวเชิงอะไร ผมก็มีชะอมมาเสริม ด้านนู้นก็จะมีกล้วย นะฮะมีกล้วยมีมะพร้าวมะม่วง อย่างที่ผมเคยถ่ายให้ดู
ไม่รู้ทำผิดหรือทำถูกเนาะ
บางคนก็อาจจะว่าเอ้ยสองผัวเมียนี่ บ้าหรือเปล่า กินข้าวก็ถ่าย อัดวิดีโอ ทำโน่นทำนี่ก็อัดวิดีโอ คือ ผมทำ YouTube ก็หวังว่า คือต่อไปอ่ะ เราอาจจะได้กลับมาย้อนดู
ชีวิตของเรา
ดูว่า ชีวิตที่ผ่านมาเราเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเราล้มลุกคลุกคลานปลูกโน่นปลูกนี่มากว่าจะ เจริญเติบโตมา เราก็ผ่านอะไรมาเยอะอย่างเงี้ยคือเราสามารถกลับไปย้อนย้อนดูอดีตของเราได้อย่างเงี้ยเราก็ลงไว้ YouTube เนี่ยมันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะเผยแพร่ให้
แชร์ประสบการณ์
แชร์ประสบการณ์
แชร์ชีวิตพวกเราเนาะ
พวกเราว่าเออเวลาทำเกษตร ให้เพื่อนๆอาจจะมี
คอมเมนต์มาเลยจ้ะ
อาจจะไม่มีประโยชน์มากหรือว่าอาจจะมีนิดหน่อย ให้ความเพลิดเพลินกับพี่ๆเพื่อนๆได้ นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยเขยโคราชสาวโคราช
จ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
ครับผม
สาวบ้านนอก <laughs>
บ้านนอก <laughs>
ให้ดีอะไรก็ ติชมกันเข้ามาจ้า สาวโคราชก็คือโคราชจะน้อมรับทุกคอมเมนต์คอมเมนต์นะจ้า
เนี่ย อันนี้เราก็ระวางสายน้ำหยดอย่างที่เคยบอกไป แม่ก็เปิดสองวันทีหนึ่งแกว่าเงี้ย วางสายน้ำหยด โอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง แม่แกปลูกต้นหอมไว้ เนี่ยครับ คือปลูกปลูกหน้าแล้งนี่มันโอ้โหดูแลเอายากจริง ไม่รู้แกปลูกนานหรือยังแต่รู้สึกว่าผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ก็มีผักชี ผักชี นี่ฮะ ปลูกไว้พอได้กิน เดี๋ยวฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะลงลงผักลงไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลงเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงอะไรบ้าง ปลูกพอได้กินช่วงนี้หน้าแล้งอากาศมันร้อนฮะช่วงนี้ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ เนี่ยก็เป็นบวบ ตรงนี้ก็อย่างที่เคยเคยคลิปก่อนๆเคยถ่ายบวบแต่ว่าตอนนี้มันตอนนี้มันแห้งผมก็ลื้อลื้อออกไป เนี่ยเดี๋ยวไม่รู้แม่ก็จะลงอะไรต่อ เนี่ยครับ ผักชีก็ล้อมแหลมล้อมแหลมฮะ เดี๋ยวไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เขยโคราชด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไป มีอะไรจะ ให้ดูก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่ พลาดคลิปทำอาหารบ้างถ่าย ทำโน่นทำนี่ ปลูกผักปลูกหญ้า ดายหญ้าเก็บพริกอะไรอยู่ในสวนนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหน ช่วงนี้ยังติดโควิดอยู่ ไปไหนไม่ได้ นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ไว้ก่อนนะฮะ กดไลค์กดแชร์ โอเคครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ